นี่คือพระพุทธรูปที่ภายในพระเศียรมีบ่อน้ำ และน้ำในบ่อนี้ไม่เคยเหือดแห้ง แถมน้ำยังซึมล้นออกมาตลอดเวลาจนต้องตักออก น้ำที่สามารถบำบัดรักษาอาการเจ็บป่วยให้หายได้อย่างน่าอัศจรรย์ หลวงพ่อทองสุขสัมฤทธิ์แห่งวัดตูม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยอโยธยาศรีรามเทพนคร ก่อนการสถาปนากรุงศรีอยุธยา ในตำนานได้เล่าไว้ว่า กองทัพกรุงศรีอยุธยา ก่อนจะออกรบจบศึก จะต้องทำพิธี ลงอาคมลงคาถาให้แก่ศัตราวุธ เครื่องพิชัยสงครามต่างๆ ที่วัดตูมแห่งนี้ ในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ก็ได้ใช้น้ำในพระเศียรขององค์พระพุทธรูป ในพิธีชุบพระแสง ที่ส่งผลให้กองทัพของพระองค์แข็งแกร่งเกรียงไกรเหนือกว่าข้าศึกอีกชั้นหนึ่ง คนกรุงเก่าได้เล่าสืบต่อกันมาว่า พระเศียรของหลวงพ่อทำมาจากโลหะอาถรรพ์ผสมหลายชนิด และมีธาตุกายสิทธิ์ชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่าเหล็กไหลเปียก มีคุณสมบัติสามารถดูดซับความชื้นในอากาศ ให้รวมกลั่นออกมาเป็นน้ำกายสิทธิ์ ภายในพระเศียรที่ถูกสร้างให้เป็นแอ่งน้ำโดยไม่ทราบประวัติที่มา และน้ำในนี้ก็มีความใสบริสุทธิ์ ปราศจากมลทินสามารถรับประทานได้ เล่ากันว่าแม้จะตักออกโดยใช้สำลีชุบให้แห้ง เพียงไม่นานน้ำเหล่านั้นก็กลับมาล้นออกดังเดิม ภายหลังการล่มสลายของกรุงศรีอยุธยา เรื่องราวของหลวงพ่อสำริดก็ได้ถูกลบลืมไปตามกาลเวลา จนถึงสมัยเมื่อ 70 ปีก่อน นายคง ผู้มีอาการบ้าใบ้วิกลจริตจากความเป็นผู้นิยมเล่นคุณไสยมนต์ดำ ได้มาพึ่งพาอาศัยขออยู่วัดให้พอยังชีพ ได้เห็นว่าพระเศียรของหลวงพ่อสามารถโยกคลอนได้ จึงได้ถอดออกมา แล้วลองดื่มน้ำในบ่อนี้ไปหลายอึก เพียงไม่นานไม่กี่ชั่วยาม นายคงก็ได้เดินไปถามพระสงฆ์ภายในวัดแบบงงๆว่า หลวงพ่อครับ ผมเป็นอะไรไป ทำไมเสื้อผ้าผมก็ไม่ใส่ แถมเนื้อตัวยังมอมแมมสกปรกโสโครก เอ็งว่าไงนะไอ้คง เอ็งเป็นบ้าใบ้ไม่ใช่หรือ หรือเอ็งจะรู้สึกตัวขึ้นมาได้ เหตุการณ์ในวันนั้นได้สร้างความประหลาดใจให้แก่ผู้พบเห็น จนเป็นที่เล่าลือถึงความอัศจรรย์ของน้ำศักดิ์สิทธิ์ จนเกิดกระแสศรัทธาหลวงพ่อทองสุขสัมฤทธิ์กลับมาอีกครั้ง กล่าวกันว่าน้ำกายสิทธิ์ในพระเศียรมีอำนาจอภินิหารจากบารมีขององค์หลวงพ่อ สามารถบำบัดและรักษาสรรพโรคภัยไข้เจ็บ และแก้อาถรรพ์คุณไสยต่างๆ สามารถบรรเทาความทุกข์ร้อนเข็ญใจให้แก่ผู้ดื่ม ผู้ใช้ ให้เกิดความเป็นสิริมงคล และหากใช้น้ำในนี้ในพิธีพุทธาภิเษก ก็จะเกิดกำลังทางมงคลเป็นอย่างยิ่ง เปรียบเสมือนดังน้ำทิพย์จากสรวงสวรรค์